จอ สิบสาม นิ้วกับกล้องรอบคันบอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดากับสโลแกนรถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมิ้นนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกบ้านเลยนะคะอยู่กับน้องมิ้นที่ไหนต้องอยู่กับรถหล่อเฟี้ยวที่นั่นและของแต่งอัปเกรดใหม่มีคุณภาพแน่นอนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปและแอดไลน์มาจองโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆได้ของแต่งพรีเมียมที่ช่องเรานะคะวันนี้ค่ะไปพบกับรถสวยๆอีกหนึ่งคันค่ะกับจอ สิบสาม นิ้วที่ทุกท่านได้เห็นกันนะบอกเลยว่าสวยมากนะคะคมมากไปชมคันนี้กันเลย และที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นะคะนี่คือเจ้า Xpander GT สองพันยี่สิบสอง ของเราค่ะราคาค่าตัวน้อง เก้าแสนห้าพัน บาทบอกเลยว่าคันนี้แต่งเรียบหรูดูแพงพร้อมกับจอ Android ขนาด สิบสาม นิ้วและมุมมองกล้องรอบคันประตูท้ายไฟฟ้าไปดูกันค่ะว่าน้องมิ้นจะรีวิวได้ครบจบที่เดียวแค่ไหนค่ะต้องขออนุญาตขอบคุณเจ้าของรถมากๆเลยคันนี้นะคะลูกค้านะคะเดินทางมาจากบางใหญ่ของเราเลยค่ะนนทบุรีเลยนะข้ามโชว์รูมมาหลากหลายโชว์รูมมากๆแต่ว่าตัดสินใจต้องซื้อที่เราเท่านั้นค่ะเพราะเราให้ของแต่งเกรดดีและพรีเมียมและการดูแลแบบ วี ไอ พี ทุกบ้านเลยนะคะต้องขออนุญาตขอบคุณจริงๆถ้าไม่มีลูกค้าเราก็จะไม่มีรถสวยๆให้รีวิวแล้วก็ไม่มีโอกาสนะได้พัฒนาตัวเองนะคะและทำให้น้องมินนะคะตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเพราะคันนี้นะคะเป็นรถ Xpander GT แต่ใส่จอขนาด สิบสาม นิ้วนะอ่าก็มีหลายบ้านมากๆเลยไม่ใช่แค่ Xpander Cross นะคะที่สามารถอัปเกรดสเปคจอให้มีความหรูหรา วี ไอ พี ได้ Xpander GT ก็สามารถทำได้เข้ารูปตรงรุ่นนะสวยงามแน่นอนมาเริ่มต้นกันเลยค่ะคันนี้น้องนิกกับน้องไม้นะคะขออนุญาตดีไซน์แบบเรียบหรูดูแพงเริ่มจากฝากระโปรงค่ะนี่ไม่มีโลโก้ติดเลยลูกค้าบอกพี่มิ้นผมไม่ติดโลโก้ครับเพราะว่าอยากให้ดูแบบสวยหรูแบบนี้เลยนะคะแต่คันนี้สีขาวเนาะตัดด้วยกระจังหน้าแบบ Advanced Dynamic Shield นะคะเป็นกระจังหน้าเดิมๆที่มีความสวยงามหรูหราอยู่แล้วนะคะมาพร้อมกับนี่ค่ะมุมมองกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะเป็นทั้งมุมมองกล้องด้วยและเป็นกล้องบันทึกรอบคันเพราะฉะนั้นแล้วเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่และสามารถดูการบันทึกย้อนหลังได้ด้วยเวลาเกิดอุบัติเหตุใดๆเนาะและด้านล่างคันนี้ค่ะน้องนิกกับน้องไม้นะคะก็ได้มาที่โชว์รูมนะได้เลือกมาแล้วว่าชุดแต่งเนี่ยอยากได้เป็นแนวแบบเรียบหรูนะก็เลยคัดมาเป็นนี่เลยค่ะชุดแต่งสปอร์ตไรเดอร์ เอ็ม นะคะที่มีความใช้สีขาวตัดดำแบบนี้ไม่มีสีแดงเลยอ่าลูกค้าตัดสีแดงออกหมดเลยนะคะเล่นไฮไลท์แบบนี้เลยเป็นขาวดำนะคะมีไฟ daylight กับตัวชุดแต่งมาด้วยเป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะก็ทำให้เข้ากันกับกระจังหน้า Advanced Dynamic Shield ที่เราไม่ต้องแปลง มากๆนะดูแบบเรียบหรูดูแพงนะคะและสำหรับไฟหน้าค่ะตอนนี้นะคะลูกค้าหลายบ้านก็แบบว่ากังวลว่าเอ๊ะไฟที่เป็นไฟฮาโลเจนเนี่ยไฟส้มมันจะทำให้ขับตอนกลางคืนเนี่ยมองไม่ชัดหรือเปล่านะคะบอกเลยว่าเรานะคะมีการอัปเกรดนะคะหรือมีการเปลี่ยนไฟเป็นไฟ mini lens ให้ลูกค้าเรียบร้อยเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าซื้อรถคันนี้ไปลูกค้าได้ไฟที่เป็นไฟ mini lens แอล อี ดี ขับตอนกลางคืนคือสว่างชัดแจ๋วแน่นอนค่ะนี่สวยๆมาแบบนี้เลยนะคะและสำหรับด้านหน้าคันนี้ค่ะเรียบหรูดูแพงมากๆนะคะมาพร้อมกับล้อแม็กนะชอบนะล้อแม็ก Xpander GT เนี่ยเขาจะให้ความแบบหรูหราเนาะเป็นใบพัดนะคะสี two-tone ที่เป็นสีดำตัดด้วยสีโครเมียมนะคะเป็นขนาดตัวยางนะคะสิบเจ็ดนิ้วยาง Bridgestone ให้ความนุ่มหนึบลุยได้ทุกสภาพถนนเหมือนกันกับ Xpander Cross เลยนะคะและความสูงก็เท่าๆกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ดีไซน์นะด้านข้างคันนี้ค่ะลูกค้าก็ดีไซน์นะคะชุดแต่ง Sport Rider M นะคะไม่ให้มีไฮไลท์แดงก็จะเป็นสีดำนะคะสีดำตรงนี้นะคะตัดด้วยสีขาวแบบนี้เลยนะคะนี่คืองานฉีดนะคะไม่มีสติกเกอร์นะจะมีแค่ตรงคำว่า Rider นิดหน่อยนะที่เป็นสติกเกอร์นะคะเพราะฉะนั้นแล้วใส่เข้าไปก็ดูหรูหราแล้วก็การใช้งานเนี่ยก็จะคงทนถาวรนั่นเองนะคะมาต่อกันที่เบ้ามือค่ะเบ้ามือคันนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะคะเข้ารูปสวยๆแบบนี้เลยกันรอยเล็บรอยนิ้วมือเวลาเราเปิดประตูนะคะก็ให้ความสวยงามแบบนี้เลยนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้นะเบ้ามือน้องมิ้นก็มีให้เลือกหลายทรงมากๆนะคะแล้วแต่ความชอบด้านข้างค่ะคันนี้เราติดฟิล์มนะคะ American Auto Film นะคะบอกเลยว่าเป็นเกรดที่นำเข้าจากประเทศอเมริกานะคะให้ความมืดด้านนอกสว่างด้านในและป้องกันผิวนะคะสวยๆของเราได้ด้วยนะเพราะตัวนี้ช่วยกันแดดได้ดีมากๆนะเวลาลูกค้าไปจอดรถตากแดดขึ้นไปนั่งแล้วลูกค้ากดปุ่ม Max Cool แป๊บเดียวนะแอร์เย็นฉ่ำไวมากนะไวกว่าฟิล์มเซรามิกยี่ห้ออื่นเพราะเขามีตัวที่ช่วยป้องกันแสงแดดเข้าไปในตัวรถได้อีกนั่นเองนะคะและสำหรับตัวคิ้วกันศาสตร์ค่ะไม่พูดไม่ได้เลยเพราะว่าเราตามหามาแบบยากมากๆนะและได้มาติดที่ช่องของเราค่ะมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งเท่านั้นนะเป็นงานฉีดแบบนี้เลยขึ้นรูปสวยๆและสกรีนคำว่า for Xpander นะคะงานฉีดดีกว่างานปั๊มแน่นอนค่ะเพราะมีความหนาสวยนะคะแล้วเล่นทรงแบบนี้นะคะทำให้การใช้งานของลูกค้าเนี่ยใช้งานได้แบบถาวรนะได้ยาวนานกว่างานปั๊มค่ะจับไปเนี่ยไม่บาดมือเลยติดไปเลยค่ะทั้งสี่บานนะคะกล้องรอบคันอ่าลืมบอกนะกล้องรอบคันเนี่ยติดตรงไหนบ้างน้องมิ้นก็จะมีด้านหน้าเมื่อกี้นะคะแล้วก็ตรงหูกระจกตรงนี้นะคะนี่ซ้ายขวานะคะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังว่าเขามีการเจาะการติดอะไรไหมสำหรับตัวกล้องรอบคันนะคะกล้องรอบคันด้านหลังเนี่ยจะติดตรงที่เดียวกับกล้องถอยนะคะใช้ช่องเดิมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้แบบเราไม่ต้องไปเจาะตัวรถนะทำให้รถเกิดรอยหรือว่าเกิดรูใหม่อะไรเพิ่มเติมเลยแต่บอกเลยนะเวลาเข้าเกียร์ถอยคือภาพคมมากเพราะจอสิบสามนิ้วที่ลูกค้ามีการซื้อเพิ่มหรืออัพสเปคเพิ่มนะได้ความแรงด้วยได้ภาพที่คมชัดแบบเสมือนตาเห็นเลยนะอ่าและด้านล่างค่ะชุดแต่ง Sport Rider M นะคะลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นท่อเหลี่ยมคู่ท่อกลมคู่หรือท่อใบไม้นะคะคันนี้น้องนิกกับน้องไมค์คัดมาแล้วว่าเป็นท่อเหลี่ยมจะเข้ากับตัวรถมากๆนะคะและใส่เซ็นเซอร์ไว้ให้ด้วยเวลาเข้าเกียร์ถอยภาพจากจอสิบสามนิ้วจะปรากฏขึ้นเห็นมุมมองกล้องสามร้อยหกสิบองศาพร้อมกับถ้าเข้าถอยปุ๊บเนี่ยเผื่อเจ้าด่างนะคะไปยืนขวางนะคะแล้วเรามองไม่เห็นเนาะมีสัญญาณเตือนติดติดติ ดๆนะคะ ก็ป้องกันนะคะ ความปลอดภัยให้กับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาได้ด้วย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยจะได้แบบไม่ประมาทกับตัวเองด้วยเนาะและสำหรับชุดแต่งตรงนี้นะคะ นี่คือไฟทับทิมนะคะ เวลาขับกลางคืนก็ช่วยสะท้อนนะคะ เวลารถที่ขับมาต่อตูดเราก็จะได้เห็นว่ามีรถขับอยู่นะ แต่บอกเลยว่ารถ Xpander อะไฟเบรกด้านหลังอะสวยอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องแบบติดไฟเบรกพร้อมกับชุดแต่งก็เห็นชัดแน่นอนนะคะ และคันนี้ค่ะไม่พอค่ะ เจ้าของรถนะคะ แต่งแบบแนวเรียบหรูแต่ได้เทคโนโลยีที่ครบครันมากๆนะคะ เพราะน้องนิกกับน้องไม้นะคะ ติดตั้งในเรื่องของประตูท้ายไฟฟ้าเพิ่มด้วย ประตูท้ายไฟฟ้าของเรานะคะ เราไม่ได้ใช้โช้คเดิมนะ นี่คือโช้คที่เรามีการเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ใหญ่แบบนี้เลยก็บอกโช้คใหญ่แต่เป็นโช้คมวลเบาทำให้เวลาดึงปิดนะคะ ไม่หนักตัวรถนะคะ ไม่ไปแบบกระชากโช้คนะ และการปิดคือ smooth มากนะ เพราะน้องมิ้นคัดงานมาให้แล้ว เวลาปิดเนี่ยเขาจะมีการลงมาแบบเบาๆนะคะ slope ลงมาไม่ได้ไปกระแทกกับด้านล่างนะคะทำให้แบบท้ายเราเนี่ย บุบหรือท้ายเราแบบเกิดแรงกระแทกนะ นี่คือเราคัดงานมาให้อย่างดีเลย และการเปิดนะ กดเปิดแบบนี้ก็ได้ กดเปิดจากคนขับก็ได้ ใช้รีโมทกดเปิดก็ได้ หรือถ้าลูกค้าเนี่ยอยากใช้เท้าเตะเปิดทำได้ แต่ลูกค้าต้องแจ้งน้องมิ้นเพิ่มนะ เขาเรียกว่า kick sensor ซึ่งลูกค้าหลายบ้านเนี่ยไม่รู้ข้อเสียว่า kick sensor เนี่ยถ้าติดแล้วเนี่ยจะมีข้อเสียอะไรบ้าง ลูกค้าทักมาถามน้องมิ้นก่อนได้ค่ะ ที่จะตัดสินใจนะว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่เนาะคันนี้ค่ะน้องนิกกับน้องไม้นะคะ ก็คัดพรม วี ไอ พี ออกมา อันนี้ไม่ได้ซื้อนะ อันนี้เราแถมให้นะคะพรม วี ไอ พี เนี่ยเป็นสีดำได้ครีมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แปะตั้งแต่ด้านหน้านะคะ มาจนถึงด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ ป้องกันนะคะ ในเรื่องของฝุ่นนะ เวลามันร่วงลงเนาะเราทำความสะอาดง่ายแน่นอนนะคะ แล้วให้ความหรูหราไฮโซแบบนี้ด้วยนะคะ มาดูด้านในค่ะสำหรับรถ Xpander GT นะคะ รถ เจ็ด ที่นั่งของเราบอกเลยว่าคันนี้การนั่งความสบายไม่แพ้ Xpander Cross ค่ะ เริ่มตั้งแต่scuff plate กันรอย สอง ชั้น น้องมิ้นติดให้เกรดเดียวกันเลยคำว่า Xpander นะ เป็นงานสแตนเลสไม่ขึ้นกระขึ้นสนิม ลูกค้าใช้ไปนานๆเนี่ยไม่ต้องกังวลใจเลยคือ ให้ความสวยงามแล้วกันรอยเวลาเราขึ้นรถได้ด้วยนะ พร้อมกับพรม วี ไอ พี ที่น้องมิ้นรีวิวไปเมื่อกี้นะ ปูให้ตั้งแต่ด้านหน้านี่มีช่องเก็บของด้วย ช่องซุกเงินเมียเฮ้ยไม่ใช่นะคะ ก็เป็นช่องเก็บของนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟสองเท้านะคะ น้องมิ้นก็ติดตั้งไว้ให้ด้วยเวลาลูกค้าเปิดประตูมาไฟสองเท้าก็จะติดให้แบบนี้ ถ้าเราบอกว่าสีนี้มันดูแบบว่ามืดไปเนาะอยากได้สว่างหน่อยก็เลือกสีขาวแบบนี้ได้นะ ซึ่งไฟสองเท้าเนี้ยเราไม่ได้เอามาติดมักง่ายนะ เราติดแบบคัดแล้วคัดอีกนะ ให้ดีที่สุด perfect ที่สุดแล้วใช้งานง่ายที่สุดนะคะ จนได้มาเป็นแบบนี้นะ และนี่ค่ะ ที่เห็นแบบตรึงตาตรึงใจมากๆ นี่คือจอ Android ขนาด สิบสาม นิ้วนั่นเองนะคะ บอกเลยบ้านนี้น้องนิกเนี่ยจริง ๆ ตั้งใจจะรับรถตั้งแต่ช่วงต้นเดือน แต่จอตัวนี้ยังไม่มาสักที น้องบอกผมรอให้ติดให้เสร็จก่อนแล้วพี่มิ้นค่อยแจ้งมานะ ทั้งน้องนิกทั้งน้องไม้ก็รอจนถึงวันนี้นะ แล้วก็นี่ค่ะ ได้ตัวจอที่เป็นจอแบบ rare item มากๆนะคะเพิ่งมาถึงเลยส่งตรงมาค่ะ การ touch screen คือลื่นไหลแล้วกดง่ายมากๆ พร้อมกับมีการดูจอแบบแบ่ง สอง จอได้ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะไร้สายเลย สามารถดูกล้องบันทึกย้อนหลังนะคะ เป็นกล้อง สาม ร้อยหกสิบ องศาเนี่ยผ่านตัวจอตัวนี้ได้เลย เข้าไปดูคลิปรีวิวแบบหนักๆของช่องพี่ป้อได้นะคะ พี่ป้อทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และข้างในนี้นะคะ ก็บอกเลยว่ากว้างขวางสวยงามหรูหราเบาะก็กันความร้อนได้เหมือนกันกับ Xpander Cross เลยเป๊ะๆค่ะ ต่างกันแค่สีแค่นั้นเอง แล้วแต่ความชอบจริงๆค่ะคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถสวยๆคันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะนำไปส่งตรงให้ถึงหน้าบ้านนะที่นนทบุรีบางใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยทำงานไม่มีเวลามารับรถนะคะ คันนี้ค่ะลูกค้าแต่งแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าลูกค้าเพิ่มแค่ สาม อย่างเท่านั้นค่ะ คือกล้องรอบคันนะคะ แล้วก็อัปเกรดนะคะ ในเรื่องจอ Android นะ เพราะน้องมิ้นเนี่ยให้จอ สิบ นิ้ว น้องนิกกับน้องไมค์เพิ่มสเปคนะคะ ให้เป็นจอ สิบสาม นิ้ว และอีกอย่างหนึ่งคือประตูท้ายไฟฟ้า แต่ที่เหลือทั้งไฟทั้งพรมทั้งชุดแต่งอันนี้แถมฟรีหมดเลยค่ะ สวยจบครบที่เดียวพร้อมกับทั้ง สาม อย่างที่ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มเรามีการรับประกันให้ยาวนานถึง สอง ปีไปเลยค่ะ ติดอะไรตรงไหนโทรมาได้เลย เพราะเรามีช่องทางไลน์นะที่สร้างเป็นกลุ่มไว้ให้ดูแลแบบ วี ไอ พี มากๆ ไม่เคยตอบช้าเลยนะ มีแต่ตอบไวตอบไวจนไวเวอร์นะคะ บางที ถ้าใครนะคะที่อยากให้น้องมิ้นได้บริการดูแลรถสวยๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถ add ไลน์มาคุยกับเซลล์ตัวน้อยได้ หรือซื้อกับเซลล์พี่ป้อก็ได้นะ ลูกค้าอยากซื้อกับเซลล์ท่านไหนทักได้เลยเซลล์มิ้นเซลล์ป้อยินดีดูแลเช่นกันค่ะ และวันนี้ค่ะเราไปพร้อมกับรถสวยๆคันนี้นะคะ ใน TikTok น้องมิ้นจะมีบรรยากาศในการส่งมอบนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปติดตามกันได้นะใน TikTok ของน้องมิ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเราจะไปพร้อมกับตากล้องสุดหล่อนะคะ เราจะมีภาพสวยๆนะคะ เป็นภาพที่ระลึกนะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยในวันรับรถด้วยนะคะ ก็ฝากช่องของพวกเราไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ